สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nubia Neo สอง ห้าG นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวบอกราคาก่อนละกันนะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคาโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดส่วนลดนะครับ ราคาที่ผมกดมาให้ดูแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการกดเนี่ยกดยังไงนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเก็บโค้ดลดแล้วก็กดสั่งซื้อในวันโปรนะ ซึ่งโค้ดลดเนี่ยก็จะมาในวันโปรนะครับวันโปรก็อย่างเช่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะครับ ประมาณนี้ก็คือเป็นวันโปรนะครับ ก็เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ ลดได้เยอะเลยนะครับสำหรับโค้ดส่วนลดนะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามโค้ดส่วนลดว่ามันมีช่วงไหนอะไรยังไงบ้าง สามารถติดตามได้ที่เพจนี้แล้วก็เพจนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากเข้ามาใน Line Open Chat ก็สามารถสแกนแล้วก็เข้ามาติดตามโปรลดราคากันได้เลยนะครับ ดูตัวเครื่องนะครับเป็นยังไง อันนี้คือ Nubia รุ่นที่สองแล้วนะครับที่เราได้ลองจับกันนะ Nubia Neo รุ่นแรกเนี่ยผมก็เคยรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาอยู่กับรุ่นที่สองกันแล้วนะทุกคนดูดีไซน์ด้านหลังนะก็อาจจะคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็มี ศูนย์สอง บอกไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Nubia นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตาหุ่นยนต์นะ เป็นไง เท่เลยนะครับทุกคน Gaming Phone นะครับ นี่ตรงนี้เขียนว่า Gaming ด้วยนะจริงๆเนี่ยมีหลายสีนะครับ ก็น่าจะมีสักสามสีนะ แต่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นสีออกแบบดำๆนะ ดำๆเทาๆนะ ประมาณนี้ โมดูลกล้องนี่เป็นแบบแปดเหลี่ยมเลยนะครับ มีกล้องมาให้สองตัว ก็จะเป็นเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะ แล้วก็เป็นไฟแฟลชตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นลูกศรชี้แบบนี้คือปุ่ม LR นะครับ เวลาเล่นเนี่ยเราก็เล่นอย่างนี้นะ อ่า เราสามารถตั้ง shortcut ได้นะครับในแต่ละเกมเลย ปุ่ม power นะครับ หรือว่าจะเป็นสแกนนิ้วในตัวเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถแตะสแกนนิ้วได้ตรงนี้เลย เป็นปุ่มแดงๆมาให้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เท่ดีนะ ดูครับด้านล่างครับ เป็นลำโพงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ มีมาให้ ช่องไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ทาไซซิมนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวน่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับ ถ้าให้เดานะ กล้องนะครับ แล้วก็มีตัวลำโพงมาให้นะ เป็นลำโพงคู่นะครับ ตัวนี้ ส่วนเรื่องของงานประกอบเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ คะแนนเนี่ยผมให้สักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะสำหรับเรื่องงานประกอบนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องที่มีปุ่ม LR มาให้ อันนี้คือสุดยอดมากๆนะครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ การทัชการสัมผัสเนี่ยลื่นไหลแน่นอนนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ เราก็สามารถปรับได้นะครับในหน้าจอ Setting เลยนะ นี่เผื่อใครได้เครื่องมาใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่าเนี่ย เราสามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาที่การแสดงผลแล้วก็เลื่อนลงมาครับ อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ กดเข้ามา อันนี้ผมกดผิดนี่ครับ เราก็สามารถเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ตรงนี้นะ หรือว่าเราจะเอาเป็น หกสิบ ก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้มันประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าผมเอาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อให้การใช้งานพวกดู YouTube ดู Facebook อะไรให้มันลื่นไหลนะ เราก็เลยจะใช้เป็น หนึ่ง ร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าจอเนี่ยเราสามารถใช้งานดูหนังได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของสีสันอะไรเนี่ยไม่สามารถสู้จอ AMOLED ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานกลางแจ้งเนี่ยเป็นยังไงตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นไง ก็พอมองเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเรื่องของการใช้งานกลางแจ้งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็น Unisoc ที แปดสองศูนย์ นะครับ เป็นตัวเดียวกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับ ก็คือ Nubia Neo หนึ่งเนี่ยก็เป็น ซี พี ยู ตัวนี้ ซี พี ยู เนี่ยไม่ได้อัปเกรดนะครับ เป็นตัวเดิมนะ แต่ว่าจะมีพวกปุ่ม LR อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะ ซี พี ยู ที แปดสองศูนย์ นะครับจาก Unisoc นะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยจะแรงกว่านะครับ จะแรงกว่านะ Snapdragon สี่ Gen สอง Exynos สามสามศูนย์ Kirin แปดสองศูนย์ Snap หกเก้าห้า Helio จี หนึ่งร้อย Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นะครับ จะแรงกว่าตัวพวกนี้นะครับที่ผมพูดไปนะ ก็จะแรงกว่าตัวพวกนี้นะครับ ซึ่งอันดับเนี่ยผมได้เอามาจากในเว็บนะครับ ก็สามารถไปค้นหาดูกันได้นะ ตัวที่แรงกว่าตัว ที แปดสองศูนย์ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่ Dimensity เจ็ดสองศูนย์ เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็จะแรงกว่าตัว ที แปดสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมแปะเว็บไปให้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูอันดับได้เลยนะครับ ที่ผมเอามาพูดก็เอามาจากในเว็บนะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของคะแนน AnTuTu นะครับ มีการ test ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีแกลเลอรี่นะครับ ทุกคนอาจจะต้องใช้ตัว Google Photo แทนนะครับ ผมจะเข้าแกลเลอรี่เนี่ยผมก็ต้องเข้าจากตัว นี้อ่ะมันก็จะเปิดด้วย Google Photo นะครับ ผมได้ลอง test ไว้นะประมาณ สี่ รอบนะครับ รอบแรกเนี่ย ห้าแสนหกพันเจ็ดร้อย คะแนนนะ ต่อไปครับ test อีกรอบหนึ่งนะ คือความร้อนเนี่ยติดติดกันเลยนะครับ ดูได้คะแนนเพิ่มมาอีก หมื่น นะครับ เกือบ สองหมื่น นะ อ่ะ แล้วก็ test อีกทีนึงนะครับ ได้คะแนนเพิ่มมาอีก สามพัน นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น เลยนะ แล้วก็ test อีกทีหนึ่งก็อยู่ประมาณ ห้าแสน นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับผลการ test นะครับ ความร้อนในการ test เนี่ยไม่ได้เยอะมากจนทำให้คะแนนมัน drop นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ต่อไปนะครับไปดูการเล่นเกมกันบ้างนะครับ เกมแรก Free Fire Max นะครับ ปรับสูงสุดเปิด หกสิบ frame rate นะครับ ก็สามารถเล่นได้ เอ ฟ พี เอส ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด เฟรมนะครับ ไม่ได้ไปสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะ พอดันได้นะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด นะ แต่ว่านี้เนี่ยผมได้อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ อาจจะทำให้มันกินสเปคมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยลองไปเล่น Free Fire ปกตินะครับ ก็ปรับเป็นสูงสุดเปิด หกสิบ เฟรมเหมือนกัน เอ ฟ พี เอส เนี่ยก็สูงขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด frame rate นะครับ ก็ยังไม่ได้ หกสิบ อยู่ดีนะ frame rate เนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมที่ไม่ได้กินสเปคมากนะครับ เพราะว่า Free Fire Max เนี่ยมันจะทำให้พวกแสงเงาอะไรต่างๆ มันมากยิ่งขึ้นนะครับ พอทำได้นะครับ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เฟรม และผมก็ลองยกเลิกการอัดหน้าจอนะครับ frame rate เนี่ยก็พุ่งไปแตะ หกสิบ แบบสบายๆเลยนะครับ คืออัดหน้าจอเนี่ยกินสเปคค่อนข้างมากนะครับ ต่อไปครับเกม พับ จี Mobile นะ เกมนี้ดีมากๆนะครับ คือเปิดได้ หกสิบ frame rate เลยนะ ซึ่งหลายๆรุ่นเนี่ยที่งบประมาณ ห้าหกพัน เนี่ยก็คืออาจจะล็อกอยู่ที่ สี่สิบ เฟรมนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เปิดได้ หกสิบ frame rate นะครับ setting เนี่ยเป็นลื่นไหลเปิด หกสิบ เฟรมนะครับ เอ ฟ พี เอส เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ แล้วก็บางช่วงเนี่ยที่มีฉากกระตุกเนี่ยก็จะลงมาเลข สี่ บ้างนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยมันร้อนมากๆเลยนะครับ คืออุณหภูมิเนี่ยมันไปแตะ สี่สิบ แปด สี่สิบเก้า องศาเลยนะ มันเป็นเกมที่ไม่กินสเปคนะ แต่ว่ามันร้อนแบบสุดๆ จริงๆนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะ เกมต่อไปนะครับ Call of Duty Mobile นะ เกมนี้ผมปรับได้อยู่ที่กลางนะครับ เปิดเป็น หกสิบ frame rate frame rate เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบ เฟรมนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ สี่สิบ เฟรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ ยกเลิกการอัดหน้าจอเรียบร้อยนะครับ frame rate ก็พุ่งมา หกสิบ ชิวๆสบายๆเลยนะ ถ้าไม่อัดหน้าจอเนี่ยลื่นๆเลยนะครับ ต่อไปครับเกม อาร์ โอ วี นะครับ เกมนี้เปิดได้อยู่ที่สูงสุดนะครับ แล้วก็ปรับเป็น หกสิบ frame rate นะครับ เอฟ พี เอส เนี่ยเล่นได้อยู่ที่ ห้าสิบ บวกๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบ เฟรมนะ นานๆทีเนี่ยก็จะมีลงมา สี่สิบเก้า บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนที่บวกหนักๆ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ สามารถเล่นได้เลยนะ แล้วผมก็ยกเลิกการอัดหน้าจอนะครับ ก็คือ หกสิบ สบายๆได้เลย Genshin Impact นะ เกมนี้ผมปรับเป็นต่ำสุดนะครับ เอฟ พี เอส อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เฟรมนะครับ ก็พอเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะครับ ในระดับเริ่มต้นนะ แล้วก็ผมเนี่ยลองยกเลิกการอัดหน้าจอนะครับ frame rate ก็ขึ้นมาประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ เฟรมนะครับ มันก็ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มากอะไร แต่ก็พอเล่นได้นะครับ พอเริ่มต้นที่จะเล่นเกมนี้ได้นะ เกมต่อไปนะครับ Arena Breakout ปรับต่ำสุดนะครับ รันได้อยู่ที่ สี่สิบ เฟรมนะ ยังไม่สามารถเปิด หกสิบ เฟรมได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ เพราะว่าเพดานมันตันอยู่ที่ สี่สิบ เฟรมเท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูเกมอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้ที่ playlist เลยนะ ผมได้ลองเล่นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของกล้องนะครับ นี่มีมาให้ สอง ตัวนะครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth สอง ล้านพิกเซลนะครับ ไม่มีการสั่นนะครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดเนี่ย Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเช่นกันนะครับ ทั้ง สอง กล้องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ผมก็มีรูปมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นมือถือ gaming นะครับ ไม่ใช่มือถือที่มีจุดเด่นด้านการถ่ายรูปนะครับ ก็ลองไปรับชมรูปกัน ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะบลูทูธเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เป็น Wi-Fi ห้า นะ ยู เอส บี เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะ fast charge สามสิบสาม วัตต์นะครับ มีบายพาสชาร์จมาให้นะ สามารถเสียบแล้วก็ใช้งานเล่นเกมไปได้ชิลๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความอึดแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้อึดแล้วก็ไม่ได้ไหลนะ ประมาณนี้เลย ปกติดีนะครับ
So just call my name. Tell me you're never leaving, won't you stay? Yeah, I'll play your games as long as the fire doesn't fade away. Yeah, just call my name.
มาครับต่อมาเดี๋ยวมาดูโหมดเกมกันดีกว่านะครับสำหรับ Nubia Neo สอง ห้า จี ตัวนี้โหมดเกมไม่ธรรมดานะครับวิธีการใช้งานให้ปัดออกมาครับปึ๊บนี่ปัดสองครั้งนะครับก็จะเจอลูกเล่นต่างๆที่คล้ายคลึงกับ Red Magic มากๆนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะโชว์ status ต่างๆนะครับเขียนว่า Game Space นะครับโชว์เวลาตรงนี้โชว์แบตเตอรี่ตรงนี้โชว์การใช้อินเทอร์เน็ตโชว์การใช้ ซี พี ยู จี พี ยู ตรงนี้เลยนะครับเราสามารถเลือกปรับได้สามโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับก็จะดูเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับเนี่ยเป็นสีเขียวๆนะครับทำให้เราดูแบบอ่าประหยัดนะ สมดุลนะครับก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะแล้วก็โหมดดวงอาทิตย์ออกมานะครับก็คือ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นสีแดงสีส้มๆอย่างนี้นะครับก็คือการใช้งานระดับสูงนะครับตรงด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีสถานะต่างๆมากมายนะครับให้เราปรับนะอันดับแรกก็คือเรื่องของความสว่างนะครับเปิดปิด Wi-Fi นะครับปรับเพิ่มหน้าจอนะครับเราสามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะเปิดโชว์พวก เอฟ พี เอส ต่างๆนะครับเนี่ยโชว์เวลาโชว์ เอฟ พี เอส โชว์การใช้อินเทอร์เน็ตบนหน้าจอนะนี่เปิดปิดได้ตรงนี้เลยนะครับมีมาให้นะในโหมดเกมอันนี้คือดีมากๆต่อไปนะครับเป็นการบันทึกหน้าจอการล็อกการหมุนการเคลียร์แรมนะครับเนี่ยเพิ่มความเร็วนะครับเนี่ยเคลียร์แรมก็จะเป็นแบบนี้นะคล้ายๆกับตอนที่ Red Magic เปิดพัดลมนะมันก็จะหมุนๆหน่อยต่อไปครับก็เป็นการเปิดใช้งานการชาร์จแยกนะครับก็คือบายพาสชาร์จนะก็เสียบสายชาร์จก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้เมื่อเพื่อนๆกดเปิดเนี่ยไฟมันจะไปเข้าตัวเครื่องโดยตรงนะครับก็คือทำให้ลดภาระแบตเตอรี่นะครับทำให้แบตเตอรี่ไม่ร้อนเร็วนะต่อไปครับก็เป็นการ Super Snap นะครับการแคปหน้าจอการปรับเสียงการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าเราจะกำหนดเองได้ตรงนี้นะต่อไปครับเป็นการเปิดปิดการโทรนะครับนี่อ่าไม่ให้โทรเข้านะครับปิดแบบเต็มรูปแบบนะต่อไปครับเป็นเรื่องของข้อความนะอันนี้เป็นโหมดทั่วไปอันนี้เป็นนี่การแจ้งเตือนนะครับคือมันจะแจ้งเตือนแบบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นตามรูปอย่างเงี้ยนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะโหมดต่างๆนะครับก็คือจะมีแจ้งเตือนขึ้นมานิดนึงนะนี่โหมด Simmer นะครับต่อไปก็คือปิดเต็มรูปแบบนะครับแบบนี้ปัดออกมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของแผงควบคุมนะนี่ครับก็จะมีอะไรต่างๆให้เราดูเยอะมากๆนะครับก็คือเรื่องของเกมนะครับนี่เป็นแผงควบคุมเกม พับ จี Mobile ซึ่งแบบนี้เราสามารถตั้งได้ทุกเกมนะครับแต่ละเกมก็จะแยกการตั้งค่าอย่างชัดเจนนะอันนี้ก็คือเรื่องของการป้องกันแบบเรากดแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับเนี่ยสามารถเลือกระยะได้ประสิทธิภาพนะครับอันนี้เนี่ยคือตั้งแบบดวงอาทิตย์ออกมานะครับคือแบบบางเกมเนี่ยเพื่อนๆไม่อยากให้มันเป็นดวงอาทิตย์ออกมาให้มันเป็นสมดุลเพื่อนๆก็เซตได้ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับผมเข้ามาในเกมแล้วนะกลายเป็นแมตช์นี้เฉยเลยน่าจะเลือกผิดหรือเปล่าเราก็เข้ามาที่ Library Plugin นะครับนี่เรียกว่า Plugin เฉยๆนะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเปิดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมาโครตัวช่วยเล็งอันดับแรกนะครับเป็นเรื่องของการควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอันนี้ก็คือเป็นพวกจอยอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือเราก็ยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะเพราะว่าผมไม่มีนะครับอันต่อไปครับวิธีใช้คืออะไรกดเข้ามานะครับก็จะเป็นค่าเริ่มต้น สี่ร้อย ห้าร้อยยี่สิบห้า สาม สอง หนึ่ง อันนี้คือข้ามเลยแล้วกันนะครับวิธีใช้ผมไม่แน่ใจนะต่อไปครับเป็นตัว จับเวลานะครับนี่ จับเวลานะครับว่าบอสจะเกิดกี่โมงอะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่เราก็สามารถเลือกจับเวลาได้หมดเลยนะ แบบบอสจะเกิดกี่โมงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับเกมพวก เอ็ม เอ็ม โอ นะ ต่อไปครับเป้าเล็งปุ๊บนี่ อันนี้คือเป็นการเปิดนะครับ อันนี้คือผมเซตไว้แล้วนะ ถ้าเราอยากตั้งค่าเนี่ยเรากดจุดสามจุดนะครับ เราก็สามารถเปิดในตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเลือกสัญลักษณ์เลือกสไตล์ได้นะครับมาเป็นจุดเป็นวงเป็นอย่างนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลือกสีได้นะ เลือกขนาดก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ความคมนะครับก็สามารถเลือกได้นะเนี่ยความแจ่มของสี สามารถเลือกได้นะครับ เป็นเป้าช่วยเล็งได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของมาโครนะครับ ก็คืออันนี้เดี๋ยวโดนนะทุกคนแบบจะให้มันคลิกรัวๆนี้ผมก็เก็บไว้แล้วกันนะครับ ต่อไปครับโหมดสืบสวนนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ อ่า ดูดิ ดูดิมันซูมให้เลยอะ เนี่ยครับมันจะเป็นการซูมนะ กด S ก็คือซูม มันก็จะซูมตรงที่เป้ากลางจอเราหันไปนะ เป็นปุ่ม LR แบบนี้นะครับ ปัดออกมานะ กดเลือก trigger นะครับปุ๊บ นี่เพื่อนๆจะเจอแบบนี้นะ เราก็ต้องเปิดอันนี้ก่อนครับ เปิดปุ๊บเรียบร้อย ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ปุ่ม trigger เนี่ยเราสามารถลากได้หมดเลยนะครับ L ก็คือซ้ายนะครับ R ก็คือขวานะ ลากไปตรงปุ่มที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างเช่น L เป็นซูม R เป็นยิงนะครับ อะไรแบบนี้ หรือ R จะเป็น reload ก็ได้นะครับ เราสามารถตั้งได้หมดเลยนะ ผมเข้ามาในโหมดฝึกซ้อมเรียบร้อยนะครับ ปุ่มต่างๆเนี่ยผมตั้งไว้เป็น R เป็นยิงนะครับ แล้วก็ L เป็นเล็งนะ เนี่ยเราก็สามารถลากไปได้เลย หรือเราอยากได้เป็น L เป็นกระโดดนะครับ R เป็น reload ก็ได้นะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้การใช้งานเนี่ยจะให้มันเริ่มตอนไหนนะ เนี่ยการใช้งานนะครับก็คือจะให้เรากดค้าง จะกดครั้งเดียวหรือกดค้าง อ่ะลองดูเอาเป็นกดค้าง L เป็นกดค้างนะครับ กระโดดคือกดค้างนะ อ่ะลองดูครับ แล้วก็กากบาทครับ บันทึกเรียบร้อย L นะครับปุ๊บ นี่ อ่า เนี่ยคือปุ่มมันจะค้างนะ ก็คืออันนี้มันเหมาะกับการยิงมากกว่านะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับโหมดเกมนะครับ บางอันผมอาจจะไม่รู้นะ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นช่วงใหม่นะก็คือ สาม ข้อที่เพื่อนๆควรซื้อ Nubia Neo สอง ห้า จี ตัวนี้นะครับ ผมได้เลือกมาสาม ข้อหลักๆนะครับ อันดับแรกคือปุ่ม LR ตรงนี้นะครับ มีมาให้นะ ซึ่งหาได้ยากมากๆนะครับ ในเรทราคา ห้าพัน บาท หกพัน บาทนะครับ ที่จะมีปุ่ม LR มาให้ตรงนี้นะ ถ้าไม่นับพวกมือสองเนี่ย ตัวนี้สุดๆเลยนะครับ มีปุ่ม LR มาให้นะ ต่อไปครับเป็นเรื่องของประเภทของ ROM นะครับ ตัวนี้ได้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งหลายๆรุ่นในเรทราคานี้ก็อาจจะเป็น สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อสามนะครับ ก็เป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะ สามารถเล่นเกมทั่วๆไปได้เลยนะครับ แรงพอใช้งานเล่นเกมกลางๆได้เลยนะครับ เกมกลางๆ เกมเริ่มต้นเนี่ย อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire เนี่ย สามารถเล่นได้หมดเลยนะ ตัวนี้ถ้าเราไม่อัดหน้าจอนะครับ ต่อไปครับเป็นข้อพิจารณานะครับในการเลือกซื้อเครื่องนี้ ข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของความร้อนมันร้อนมากๆนะครับ มันร้อนกับเกมที่ดูไม่กินสเปคนะครับ คือมันก็ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเกม พับจี เนี่ยคือไป สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ได้เลยนะ เกม Free Fire ก็เป็นนะครับ สี่สิบเจ็ด นะประมาณนั้น ลองไปดูได้นะครับในคลิปที่ผม test ไว้นะ อุณหภูมิเนี่ยมันร้อนมากๆเลยนะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากเล่นไม่ให้มันร้อนเนี่ยติดพัดลมได้นะครับ แล้วก็ใช้บายพาสชาร์จเพิ่มเติมได้ด้วยนะ ข้อต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของกล้องนะครับ ก็ตามสไตล์มือถือเล่นเกมนะครับ มือถือเล่นเกมเนี่ยก็จะไม่ได้โดดเด่นอะไรเรื่องของกล้องมากนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวสูงๆตัวท็อปๆเนี่ยก็เรื่องกล้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับกับข้อพิจารณาในการเลือกซื้อ Nubia Neo สอง ห้า จี ตัวนี้นะครับทุกคนก็มีมาให้ สอง ข้อด้วยกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิว Nubia Neo สอง ห้า จี เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เดี๋ยวผมก็น่าจะปล่อยแล้วนะ เหลือ test เกม Roblox นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใครยังอยากจะดูอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าคลิปนั้นผมลงไปค่อนข้างนานแล้วนะ เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็เป็นร้านเดียวกับที่ผมซื้อมาเลยนะครับ เป็นร้าน Nubia Official เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า